ว่าสิบ่ฮักเจ้า แต่ว่ามันอดใจไม่ไหว ว่าสิบ่คิดฮอด แต่ก็เผลอเก็บไปนอนฝัน สิห้ามจั่งใดน้อหัวใจเจ้าน่าฮักจนอ้ายนั้นเพ้อ เก็บเอาไปนอนเพ้อ ละเมอถึงเธอทุกคืน ทนบ่ไหวความน่าฮักของเจ้ามันโดนหัวใจ แค่เพียงแอบมองอยู่ไกลๆก็เฮ็ดให้ใจอ้ายแทบละลาย อยากสิเข้าไปบอกฮัก อยากให้เจ้ารับอ้ายเป็นแฟน แต่ก็ติดที่ตรงหัวใจน้องมีเจ้าของ อ้ายเลยต้องมาเสียใจ แอบฮักตั้งแต่แรกเห็น แอบคิดไปไกลว่าเราได้ฮักกัน อยากเป็นคนของหัวใจคนนั้นของเธอ ทนบ่ไหวความน่าฮักของเจ้ามันโดนหัวใจ แค่เพียงแอบมองอยู่ไกลๆก็เฮ็ดให้ใจอ้ายแทบละลาย อยากสิเข้าไปบอกฮัก อยากให้เจ้ารับอ้ายเป็นแฟน แต่ก็ติดที่ตรงหัวใจน้องมีเจ้าของ อ้ายเลยต้องมาเสียใจ ทนบ่ไหวความน่าฮักของเจ้ามันโดนหัวใจ แค่เพียงแอบมองอยู่ไกลๆก็เฮ็ดให้ใจอ้ายแทบละลาย โอ้ย ทนบ่ไหวเจ้าน่าฮักจนเกินกว่าคำอธิบาย อยากสิตะโกนออกไปว่าฮักเจ้า อ้ายเลยต้องมาเสียใจ